ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้ก็มาอยู่ที่ ชัยภูมิครับ มามาดูเจ้าคุณปู่คันนี้เลยครับ โอ้เจ้าคุณปู่สิบล้อครับดูกันครับ ว่าจะสวยขนาดไหน โอ้สองเพลาด้วยครับ ยาง คู่หนึ่งหายฝั่งนี้เหลือยางละเส้นเลย โอ้ มาต่อต่อครับ เป็นกระบะพื้นเหล็กนะครับตัวนี้โอ้โห สวยจังเลยครับ ยืนทรงได้เลยแหละคันนี้ สองเพลา นี่ฮะจัมโบ้ครับ ยางก็พอได้โอ้โหจอดนานยังเนี่ย อือหือ จัดซี โอ้เหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ กระบะเหล็กทั้งดุ้นเลย นี่ฮะ สองเพลาครับ สองเพลาตัดออกแล้วครับต้องไปมา โยกเอามั่งนี่สองเพลา
ล้อมันอยู่บนครับล้อมันยืมไปกัน
อ๋อคนเอาออกบ่
ครับ ล้อมีอยู่
นี่อยู่แม่นบ่
นี่
อ๋อไม้โอ้ แม่ห่างไกลครับตัวนี้
ยืมไม่ใช่ท่านวะ
จอดโดนไหมนี่
จอดว่างปีไก่เกี่ยวโอ้ยังไงน้องปีไก่แล้ว
คัน อืม
ถ้ามาปีไก่ให้ปีก่อน
แก ตัวว่าปีกวันนี่ผมปีกวันปีไก่
จอดอยู่หันตอนแต่กี้มันสตาร์ทเมื่อตึมแล้วแหล้วมันครบเพียบ
บ่เอาแบตใส่ไหม
นะ
เออเครื่องมา
เขาติดต่อสายแนวเลย
เป็นยัง
ก็
ฟังเสียงไหม
ตรงเหรอ
อันนี้สายเป็นแบตเตอรี่อันนี้
ตัวเห็นยืนบ่ เออมันหมอซึ่งรถท่อง
เอาไฟช็อต
โอ้เกียร์ล็อกกี้
วัด
ช็อตกันสายไฟช็อตกัน
ว่าเขาเช็ดเป็นบ่เขาสิสอดของเราบ่เฮ็ดหาเรา
เดี๋ยวมาต่อแบตรถ
เด้
เออ
ตัวเฮ็ดเป็นยืนบ่
เออ
วันเสียเราไปเอื้อนเล่ามาจังบ่ซ่า
อืม
แต่ตัวเช็คเคียงท่า
ให้เพื่อนเราวันนี้ยังไง
เอื้อนตัว
เออเรา
ว่าหมู่นี่สิเช็ครถว่าราคาเท่าไหร่เฮาจังสิซื้อ
มายัง เกียร์ล็อกกี้หกเกียร์
ที่รถ
เครื่อง
ต้องทางรถล่องมัน
โอ้ปั๊มลมครับ เอช โอ เจ็ด ซี ครับตัวเก่า มีปั๊มลมด้วยครับตัวนี้เดี๋ยวแต่เครื่องเยอะมากเลย โอ้
ก็ถามที่สวน
คอท่อน่าจะดังน่าดูครับ คอท่อมันเละ น็อตไม่ขัน หลุดออกหมดแล้ว อืม อันนี้เหมือนมีการรื้อเลยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นท่อหายใจของ กองอากาศ กอง เยิ้มมันเยิ้ม ปั๊ม power ป่ะเนี่ย น่าจะเยิ้มปั๊ม power ไหลลงไปนะครับเนี่ย
มาแล้วเราบ่อยู่
ฝั่งนี้
ก็เป็นคนไปเนี่ยเลยเนี่ย
ฮะ
เป็นคนไป
ทางนี้ไม่เยิ้มนะครับ อีซูซุหน้ายาว โอ้เต็มสูบเลยว่ะ
โอ้เซียวเนาะ ตั้งการเลย
กระบะเล็กได้รถคันนี้ว่ามันจำได้อยู่เด่นเล่นว่าเป็นเด็กบ่
อืมเขาเขาเจ้าไปบอกกับเราอยู่หัน อย่างเงี้ยเราเล่นหน้ามันบอกว่าต้องหาย เนี่ยเรายางได้ เรื่องเสียงว่าเมียเราไปนอก
เออแต่กินเที่ยวได้อยู่ปะ
ชุดทิฟฟี่
หัวเรา หัวเราแล้วมันจะตาม
เต็มสูบเลย เขาว่ามีสโลว์ด้วย เพราะเป็นเกียร์กลางนะครับ เป็นเกียร์กลาง ไม่ใช่สโลว์ครับ เกียร์กลางฮิโน่เอ้ยเกียร์กลางนิสสัน ยางมีครบนะเขาว่า มาเดี๋ยวมาลองเครื่องยนต์ดูครับ โอ้ตัวนี้ยังไม่เต็มสูบผมว่ามันเป็นพวงมาลัยธรรมดานะเนี่ย เอ้ย power power นี่ ลืมไป พวงมาลัย power ครับ มาเดี๋ยวมาลองดูครับ สายแบกเอาลองกดมึงดูปะ กดมึงดู มีไฟเข้ามาปะต่อละ มีปอกแป๊กปึกปึกปะ ผมมีไฟคือจบเลยนี่ ฮะ วะเอาเดี๋ยวต่อตรงแล้ว เดี๋ยวจี้ใดก็ได้มั้ย เดี๋ยวจี้ใดครับ ฮะ
นี่ผมปอกแป๊กมัน
จี้ใดเลยครับต่อตรงแล้ว เอา ติดแล้วครับ ติดง่ายอยู่แต่ ไม่ได้ต่อไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีนี่ครับดู ทำ เพราะว่าทำต่อตรงครับ น้ำมันไม่รู้ว่าจะมีเยอะขนาดไหน เนี่ยคอท่อมันห่างเสียง เสียงอาจจะ เดี๋ยวต้องดูดู ว่าเครื่องมันหลวมไหม ขึ้นยากลงยากโอ้ ไม่มีกันชน โอ้แข็งปิ๊กเลย อ้าว อ้าวเครื่องดีอยู่ครับ น้ำมันไม่มีในถังเลยนะไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทได้นานขนาดไหน หมดหมด หมดไหม ออกพี่มากกว่า มันออกข้อทอ รถจับ เรียบร้อย น้ำมันหมด
เห็นบ่ น้ำมันเบิด
อืม
ยังว่าบ่บอก เรื่องไล่เบียดกันซั่นบ่เนี่ย
อืม อย่าเบรกกันสิฮะ เจ้าของมันดิโอ้เปื่อนละคอย
เออเดี๋ยวตัวก็
ถอดแบตเลย
บอกเฮาพี่บอก คุยกับเฮาพี่แล้วเรามาเฮาก็สิคุยราคากับเราอีกทีนึง
ฮะ
ของเรากับเสี่ยวเฮาไปซ้อนท้ายเอา
เสียว เสียวติ
แม่น เรามานํกันกับเฮาว่าหั่นนี่
อืม อืม
แล้วตัวก็บ่ต้องเว้าหยังนะคือว่าถามบักมินว่าซื้อเฮาได้เท่าใดหมู่เฮาสิไปคุยเอา
อืมอืม
อืมจบ
คือผมมีคันนั่นน่ะ
คือจบเฮาเลยก็ได้เออ
เออเออ
ถ้าเฮาบอกราคาคร่าวๆมันนั่นล่ะ
อืมอืม
อืม
นี่ฮะก็น่าจะก็น่าจะจบนะครับคันนี้ เพราะว่า ได้เยอะอยู่ตัวนี้นะครับได้เยอะ น่าจะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับตัวท็อปของหัวยาวแล้วนะครับ สองเพลา มีเกียร์กลาง เกียร์ล็อกกี้เครื่องก็ร้อยแปดสิบแล้วนะครับแล้วก็พวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่คันหน้ากว้างนะครับ เนี่ยหัวยาวตัวท็อป <laughs> คือตัวท็อปนะครับแบบนี้คือตัวท็อปสภาพไหนไม่ทราบแต่ คือตัวท็อปเต็มระบบนะครับ กระบะเหล็กนะครับน่าจะจบครับนะครับคันนี้ เนี่ยในนะในหน้าโอ้จัง ไป น่าจะจบครับแต่เดี๋ยวให้หัวหน้าสอนมารากเอาครับคันนี้ นะฮะ อ่ะ เล่มไม่มีครับเล่มเล่มไม่มีตอนนี้ ไม่มีนะครับ
มันไม่ตายอีกสิ แกเรามาอย่างนี้หันเขาเป็น
พื้นเหล็กครับ เหล็กแบบใหม่เลย น่าจะได้หลายตันเนี่ย เหล็กรางหน้าสาม เหมือนเพิ่งต่อใหม่เลยนะครับ
ว่าไหนว่าเท่าไหร่เด้อ
ฝาท้ายฝาท้ายเห็นบ่มีเนาะแบบนี้ น่าจะฝาท้ายไม่มีลักษณะนี้
กระบะเล็กเบิดเด้อกระบะเนี่ย กระบะเล็กเด้ กระบะเล็กเบิด
สองเผาจัมโบ้ จัมโบ้จัมโบ้ ลูกมงลูกหมาก็ยังโอเคครับไม่เผาข้าง แต่หัวนี่ไม่ไหวครับ นะ เสียดาย น้ำมันมีน้อย เนี่ย แกะคิมล็อกใหม่ สั่งซื้อในเพจครับโอ้ไม่ได้เรื่องเลย กองแกงมากเลยเหล็ก แกะล็อกนะครับ ยังไม่ได้แปลง นี่ แบบ ถ้าจะเข้าเกียร์กลางต้องลงมาข้างล่าง ถ้าจะเข้าสองเพลาต้องลงมาข้างล่างนะครับไม่มีโยงขึ้นไปข้างบน โอ้แปลกครับ นี่ฮะหัวยาวมันจะเป็นซับแบบนี้ครับคัสซีของมัน นะฮะเป็นซับ แล้วก็เวลาดินมันจะตกลงมามันจะใส่ตรงนั้นนะครับผม ไปครับผม ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครหาอยู่อะไรตัวนี้แยกทุก ชิ้นส่วนเลยนะครับนี่ตัวนี้ คันหน้า บี เอ็กซ์ นะครับไม่ได้แปลง จะจะออกมาพอดีเลยนะครับเดี๋ยว ดูไม่ได้แปลงแบบไหนครับ เนี่ยสแลกเดิม ฮะสแลกเดิม ฝั่งนี้ก็สแลกเดิม นะแต่ คานหน้าตัวนี้น่ะมันจะไม่ฟิตนะสแลกมันจะไม่ฟิตมันจะห่างข้างละห้ามิลนะครับเป็นหนึ่งเซน สอง นะ ห้ามิลห้ามิลแล้วก็เป็นหนึ่งเซนใช่ไหม <laughs> นะอ่ะอย่างนั้นแหละมันเป็นหน้าแปดเซนกับหน้า อ่าเจ็ดเซนนะครับแหนบมันจะเป็นหน้าเจ็ดแต่คานหน้าจะเป็นหน้าอ่า หน้าแปดนะครับ ถือว่าไม่ได้แปลงนะครับแต่มันก็ ยังห่างอยู่แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคันหน้าพวกนี้นะ เขาเรียกคันหน้า บี เอ็กซ์ นะครับหรือของ เค ที พวกนี้แหละครับมันจะเป็นคันหน้ายี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับสะดือมัน นะฮะใครหาอยู่คันหน้าก็มีอยู่ครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ของ ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ